เรื่องของการเสียชีวิตของนายสุริยันสุจริตพลวงศ์นะครับหรือว่าหมอหยองเนี่ยแหละครับผู้ต้องหาตามคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่เสียชีวิตแล้วนะครับในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่ค่ำคืนวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรียุติธรรมนะครับได้แถลงข่าวถึงการเสียชีวิตของนายสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือว่าหมอหยองครับผู้ต้องหาคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าหลังจากที่ป่วยหนักทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำไปส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับเมื่อคืนวันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมาโดยแพทย์นั้นไม่สามารถจะช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทันนะเขาบอกว่ามีภาวะของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะน้องแอนนะซึ่งทางด้านคณะกรรมการสี่ฝ่ายเขาตรวจสอบแล้วและก็แจ้งไปทางญาติๆตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
โดยคดีแอบอ้างเบื้องสูงเพื่อหาผลประโยชน์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี้ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหาครั้งแรกมีสามคนด้วยกันนะครับก็ได้แก่นายสุริยันสุจริตพลวงศ์หรือว่าหมอหยองนะ
ค่ะ อืม
นายจิรวงศ์วัฒนเทวาสินเลขานุการคนสนิทของหมอหยองแล้วก็พลตำรวจตรีปรากรมวารุณประภานะครับหรือว่าสารวัตรสารวัตรเอียดเองที่เสียชีวิตไปแล้วนะขณะที่คุมขังอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิตนะจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ขยายผลไปจับกลุ่มนายสุขโขตามเสรีหรือว่าชื่อเคนะครับอันนี้เป็นคนสนิทของพันตำรวจตรีปรากรมนะในข้อหาครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนต่อมาก็สืบสวนไปพบชื่อของนายตำรวจใหญ่นะทั้งยศพันเอก
อืม ค่ะ
แล้วก็พลตรีนะกว่าห้าสิบนายนะเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับใช่ครับเกี่ยวกับแก๊งหมอหยองพลตรีนี้น่าจะเป็นเป็นทหารด้วยนะ
ค่ะ โหเยอะนะคะ แล้ว แล้วแต่ละท่านนี่ก็ยศตำแหน่งไม่ธรรมดาด้วย
อ่ายศใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนอกจากนี้เองทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ขยายผลการตรวจสอบนะครับเรื่องของการทุจริตไปโยงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสร้างอุทยานราชภัฏตรงนี้แหละที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะ
ค่ะอ่านอกจากนี้ก็ยังมีรายงานแจ้งเข้ามาอีกนะคะว่าขณะนี้เนี่ยนะคะชุดคลี่คลายคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยอยู่ระหว่างขั้นตอนของการสอบปากคำพยานเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับบุคคลอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดด้วยนะคะโดยพบว่านายสุริยันเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญได้ให้การพาดพิงถึงนายทหารสองนายค่ะพี่บอล
ครับ ครับ
ยศพลตรีและก็พันเอกนะคะว่ามีส่วนเข้ามาพัวพันในเรื่องดังกล่าวด้วยซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการขยายผลสืบสวนแต่ปรากฏว่านายทหารยศพันเอกเนี่ยนะคะได้เดินทางออกนอกประเทศไปซะแล้วแน่รู้ตัวก่อนนะ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยเขาก็พบความเชื่อมโยงว่านายทหารสองนายนี้นะคะมีความสนิทสนมกับนายสุริยันแล้วก็พันตำรวจตรีปรากมและนายจิรวงศ์ด้วย
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีรายงานจากแหล่งข่าวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดพันตรีวิจารณ์จดแต่งนะครับผู้อำนวยการส่วนกฎหมายและสิทธิมนุษยชนกอรมนนะครับและหัวหน้าฝ่ายกฎหมายหน่วยเฉพาะกิจกิจการข่าวคสช.ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษนายสุริยันและพวกเพิ่มอีกสองคดีด้วยกันนะครับคดีที่หนึ่งก็คือคดีที่หหนึ่งหนึ่งสามทับสองห้าห้าแปด
ค่ะ
กล่าวโทษนายสุริยัน นายจิรวงศ์และก็พันเอกคชาชาติบุญดี หรือว่าโจ้นะในฐานะความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ค่ะ
และเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่ทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้นเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายนะสำหรับตนเองและผู้อื่นในความผิดหรือในความผิดฐานอื่นนะครับที่พบภายหลังโดยนายสุริยันและพวกมีพฤติการแอบอ้างเบื้องสูงในการขอสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมสำคัญที่ได้จัดขึ้นไปแล้ว เหตุเกิดที่กรมฐานราบที่ สิบเอ็ด และบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนแขวงสีลมเขตบางรักเมื่อปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะอ่านั่นก็เป็นคดีแรกนะคะคดีที่
ใช่ครับ
หนึ่งหนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนคดีที่สองก็คือคดีที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะกล่าวโทษนายสุริยัน นายจิระวงศ์และพันเอกคชาชาติในฐานความผิดเดียวกันเหตุเกิดบริษัท King Power จำกัดแขวงพญาไทเขตราชเทวีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะในช่วงที่มีการเตรียมจัดกิจกรรมสำคัญก็ได้มีการนำเสื้อกิจกรรมหลายหมื่นตัวเนี่ยออกไปส่งที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งโดยมีพลตรีและพันเอกได้เกณฑ์ทหารกำลังทหารเนี่ยแหละค่ะเข้าจัดการบรรจุหีบห่อโดยในแนวทางสืบสวนเนี่ยยังพบอีกนะคะว่าเสื้อที่ใช้ในกิจกรรมสำคัญนั้นมีต้นทุนในการผลิตเพียงแค่ตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะแต่กลับไปแจ้งในราคาตัวละ สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะพี่บอล
ครับ
ให้กับเอกชนเนี่ยได้รับทราบแล้วก็มีการซื้อขายกันไปนั่นแหละในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ครับแล้วก็สำหรับการตรวจสอบความผิดปกติในการจัดสร้างอุทยานราชภัฏจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
นอกจากการก่อสร้างรูปปั้นทั้งเจ็ดพระองค์แล้วยังพบพฤติกรรมส่อเจตนาทุจริตนะในการที่จะมีการจัดกิจกรรมพิเศษที่จะเป็นการเปิดตัวอุทยานราชภัฏอีกด้วยนะครับซึ่งทางชุดคลี่คลายคดีกำลังรวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการจำหน่ายโต๊ะจีนนี่แหละที่เขาเปิดขายราคาที่นั่งในโต๊ะจีนนะครับที่นั่งละ
ค่ะ
ห้าแสน บาทเลยนะน้องแอนนะแต่ก็บอกว่าถ้าหากเป็นโต๊ะ
อืม
วี ไอ พี นะราคาที่นั่งเนี่ยที่นั่งละหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะก็ถือเป็น
ราคาสูงมากเลยนะ
เรื่องราวที่ยังต้องสืบสวนกันอีกยาวๆทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ว่าจะสามารถสืบหาตัวผู้ที่ทำผิดมาดำเนินคดีได้หรือไม่นะคะ